This is Rajadamnern.
บอกว่าไม่กลัวครับเจอได้หมดครับ สูงใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้วต้องบอกว่า เหมือนนักชกไทยเลยครับโอ้โหแล้วโดนหมัดขวาของธงน้อยลูกนี้โอ้โหเหมือนเดิมครับแต่บนเวทีอาวุธเนี่ยไม่มีเพื่อนอยู่แล้วครับขึ้นมาแบบนี้มีฮุกซ้ายต่อขวาไปทีนึงครับอัปเปอร์คัตลูกนี้ครับโอ้โหแม่ประมาทไม่ได้ครับธงน้อยโอ้โหแม่เอาคืนเลยนะครับลูกนี้ครับโอ้โห แม่ศอกซ้ายแก้มเลยทีเดียวครับ
เอาสิครับดูครับโอ้ยมีศอกกลับด้วยครับ
โอ้ ครับและบนเวทีครับมีเกี่ยวขาไปทีนึงครับโอ้เต็มหน้าไป
ซ้ำครับโดนเข้าไปครับหมัดอีกทีนึงโอ้โหตอนนี้นี่มาเป็นชุดครับตอนนี้ธงน้อยครับ ครับเป็นทางด้านธงน้อยครับที่ชนะไปได้ทั้ง3เสียงครับ10-9ครับยกที่2จะออกมาในรูป
เซอร์ไพรส์เลยครับก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ดีครับที่เขาจะต้องเก็บ
ตัดเวทีแคบลงครับแทงครับเสียบเข้าไปต่อยหมัดเอ้า
โอ้โอ้
ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหโดนศอกครับ
การมีหันข้างกรรมการยังไงครับกรรมการจ้องอยู่เมซัม
เนี่ยครับต้อง
โอ
โอ้ยมัน้ชี้ครับพยายามส่งสัญญาณว่าโดนแทงกระจับครับแต่ว่ากรรมการ
ไปฟ้องกรรมการไม่ได้ครับเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็น ประสบการณ์ของเขาเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าจะโดนหรือไม่โดนครับแต่ว่าจังหวะกรรมการยังไม่แยกเนี่ยยังต้องป้องกันตัวไว้ครับ
ดูครับจังหวะที่ เมซัมครับพยายาม จะบอกกรรมการครับแต่นี่เป็นภาพรวมครับถือว่าลูกไม้แล้วก็อาวุธ Muay Thai นี่ครบเครื่องทั้งสองคนเลยครับนี่ครับจังหวะโดนเสียบ มันก้ำกึ่งแล้วครับกรรมการยืนอยู่ด้านหลังพอดีด้วยครับ
กรรมการก็เป็นคนที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยครับนี่ครับอีกหนึ่งทีครับ ภาพช้ามันก็ คาบลูกคาบดอกครับ ดูครับอีกทีครับ
ลูกนี้ต้องบอกว่าก้ำกึ่งครับแต่ประเด็นหลักไม่ได้อยู่ที่ว่าโดนหรือ
We have a winner by way of technical knockout, red corner ธงน้อย ว.สังข์ประไพ
<laughs>